สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องล่าเงียบเลือดเย็น เป็นเรื่องราวของนายพรานคนหนึ่งเขามีชื่อว่าเรเบิร์น เขาคือคนที่ดูแลป่าสงวนขนาดใหญ่เพียงคนเดียว แต่แล้วกลับมีฆาตกรเลือดเย็นคนหนึ่งเข้ามาภายในป่าของเขา และอาจเป็นไปได้ว่าเจ้าฆาตกรคนนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลูกสาวของเขา เขาจึงต้องแสดงฝีมือและออกล่ามันด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่พระเอกของเราเขามีชื่อว่าเรเบิร์น เขาคือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลป่าสงวนที่มีชื่อว่าเกวน โดยป่าสงวนเกวนนั้นเป็นป่าสงวนขนาดใหญ่ แต่ว่าเรก็เป็นคนดูแลแต่เพียงผู้เดียว วันนี้เขาก็ได้เดินตรวจตาป่าแบบปกติ และเขาก็ได้เห็นนายพรานสองคนที่กำลังล่ากวาง เรจึงได้เข้าไปไล่เจ้าสองคนนี้ออกไปจากป่าแห่งนี้ และได้ยึดปืนของเจ้าสองคนนี้มา จากนั้นเรก็ได้กลับขึ้นมาที่รถและกำลังจะขับรถออกไป แต่แล้วรถของเรกลับสตาร์ทไม่ติด ซึ่งนายพรานสองคนก่อนหน้านี้ที่เข้ามา พวกเขาจึงได้ขับรถผ่าน ซึ่งเรก็พยายามขอให้พวกเขาช่วยมาจำรถให้เขาหน่อย แต่พวกนายพรานก็ได้หมั่นไส้เรที่ไล่เขาไป พวกเขาจึงไม่ยอมช่วยทำให้เรนั้นต้องเดินกลับบ้าน และพอมาถึงบ้านเรก็ได้ตะโกนเรียกลูกสาวของเขา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย เพราะแท้ที่จริงแล้วลูกสาวของเรนั้นหายตัวไปตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้ว เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ และเรก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย ไม่ว่าเขาจะพยายามออกตามหาแค่ไหนก็ตาม ซึ่งเรคิดถึงลูกสาวของเขามาก และเขาก็พยายามตามหาเธอทำให้เขาเผลอเรียกชื่อเธอเพราะคิดว่าเธอนั้นยังอยู่ด้วย จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่นายอำเภอของเมืองที่เรอยู่ เธอมีชื่อว่าอลิสตอนนี้อลิสกำลังเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งเพื่อไปเจอนายอำเภอของอีกเมืองที่มีชื่อว่าคลาว เนื่องจากเธอได้รับแจ้งว่าน้องชายของเธอที่มีชื่อว่าวูฟกำลังทำผิดกฎของเมืองอีกเมืองและกำลังโดนจับ เธอจึงได้ไปหาคลาวเพื่อรับตัวน้องชายของเธอกลับคืนมา ซึ่งคลาวที่เป็นนายอำเภออีกเมืองก็ได้บอกกับอลิสว่าเขาช่วยอลิสแบบนี้ไม่ได้ตลอดหรอกนะ เพราะฉะนั้นช่วยเตือนน้องชายของเธอด้วย อลิสจึงได้บอกขอบคุณคลาวและได้บอกให้วูฟขึ้นรถและพาวูฟกลับมาที่บ้านส่วนในฝั่งของเรวันนี้เขาก็มีงานโรงเรียนจะเข้ามาทัศนศึกษาในป่าเกวน ระหว่างที่รอโรงเรียนมานั้นเขาก็ได้นั่งเศร้าเพราะคิดถึงลูกสาวของเขา แต่เมื่อเมื่อเสียงรถโรงเรียนมาถึงเขาก็ได้ออกไปทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่ซึ่งในตอนที่เรกำลังทำงานของเขาอยู่นั้น นายอำเภออลิสเธอก็ได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพเด็กสาวภายในป่า และเมื่อเธอเข้าไปตรวจสอบ เธอก็ได้พบศพเด็กสาวจริงๆ ซึ่งมันมีรอยแผลที่ประหลาดมาก จากนั้นเมื่อเธอตามรอยเลือดและตามเบาะแสภายในป่าไปเรื่อยๆ เธอก็ได้เจอกับหัวลูกธนูที่หนึ่ง จึงได้สั่งให้ลูกน้องเก็บหัวลูกธนูนี้ไปตรวจสอบว่ามันคือของใคร ซึ่งมันมีตัวย่อว่า เอ็ม บี ส่วนในด้านของเรหลังจากที่ทำงานของเขาเสร็จแล้ว เขาก็ได้ออกมาติดป้ายประกาศตามหาลูกสาวของเขา และลูกสาวของเขาก็มีชื่อว่าเกวนและถึงแม้ว่าลูกสาวของเขาจะหายตัวไปถึง ห้า ปีแล้ว แต่เขาก็ยังเชื่อว่าลูกสาวนั้นยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเรติดป้ายตามหาลูกสาวเสร็จแล้ว เรก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน แต่เรก็ได้มาเจอกับภรรยาเก่าของเขาที่มีชื่อว่าหมอโก และสามีใหม่ของเธอก็คือคลาวนายอำเภออีกเมืองหนึ่งแถมตอนนี้อดีตภรรยาก็ยังตั้งท้องแต่ที่เธอมาวันนี้ก็เป็นเพราะว่าเธออยากเอาเอกสารการเสียชีวิตของเกวนมาให้กับเรเซนถ้าเรเซนเอกสารนี้เธอก็จะจัดงานศพให้กับเกวนเพราะเธอนั้นเชื่อว่าเกวนนั้นเสียชีวิตไปแล้วแต่เรนั้นไม่ได้คิดแบบนั้นเขาได้ไล่มอร์โก้กลับไปทันทีและเขาก็ไม่ยอมเซ็นเพราะเขาเชื่อว่าลูกสาวของเขายังมีชีวิตอยู่เมื่อมอร์โก้และคลาวกลับไปเรก็ได้ดื่มอย่างหนักและเขาก็ได้นอนหลับไปจนถึงเช้าและเมื่อเช้าวันต่อมาเรเขาก็ได้ตื่นขึ้นและเขาก็ได้ดูทีวีจนได้เจอกับข่าวการพบศพเด็กสาวคนหนึ่งเรเขาไม่รอช้ารีบไปหานายอำเภออลิสทันทีเขาอยากจะขอดูศพเพราะเขาคิดว่าศพนั้นอาจจะเป็นเกวนก็ได้ส่วนในด้านของอลิสตอนนี้เธอก็กำลังสืบเรื่องของเด็กสาวที่เสียชีวิตอยู่และตอนนี้เธอก็เริ่มสงสัยชายคนหนึ่งแล้วก็คือน้องชายของเธอเองเมื่อวานตอนที่เธอไปรับวูฟกลับมาจากคลาวคลาวก็ได้เล่าให้ฟังว่าวูฟนั้นไปทะเลาะกับใครคนหนึ่งเรื่องผู้หญิงเธอจึงไปหาวูฟและถามวูฟตรงๆว่าวูฟนั้นไปทำอะไรไม่ดีมาไหมแต่วูฟก็ไม่พูดอะไรเลยซึ่งวูฟก็พูดเพียงแค่ว่าถ้าเขาทำอะไรร้ายแรงอลิสนั้นจะช่วยเขาไหมซึ่งอลิสเธอก็ได้บอกวูฟไปว่าเธอนั้นจะอยู่ข้างน้องชายของเธอเสมอซึ่งในตอนนั้นเองเรก็ได้เข้ามาหาอลิสพอดีและขออลิสดูศพอลิสจึงได้พาเรไปที่เก็บศพและไปดูศพเด็กหญิงคนนี้และเรก็พบว่านี่ไม่ใช่เกวนเขาจึงรีบเดินออกไปจากที่นี่ทันทีเมื่ออลิสเห็นเรเธอก็ได้ถามเพื่อนร่วมงานของเธอว่าชายคนนี้เป็นใครทำไมเขาถึงดูลึกลับจังซึ่งเพื่อนร่วมงานก็ได้ตอบแค่ว่าเขามีชื่อว่าเรและหลายปีก่อนเขาก็ได้สูญเสียลูกสาวของเขาซึ่งถ้าคุณไม่มีลูกคุณคงไม่เข้าใจหัวอกของเรหรอกมันยิ่งทำให้อลิสอยากรู้เรื่องของเรมากขึ้นและอลิสก็ได้ตามเรไปซึ่งตอนนี้เรกำลังอยู่ที่ร้านเหล้าเขาได้ดื่มเหล้าอย่างหนักอลิสจึงได้เข้ามาคุยกับเรแต่เรนั้นก็ได้หัวเสียเป็นอย่างมากเพราะเรก็ไม่ค่อยชอบใจเหล่าตำรวจหรือว่านายอำเภอสักเท่าไหร่เพราะนี่มันก็ห้าปีแล้วทางนายอำเภอนั้นยังไม่สามารถตามหาเกวนให้เขาได้เลยถึงอลิสจะพยายามพูดกับเรดีๆแต่เรก็ได้ไล่อลิสไปและบอกว่าอย่ามายุ่งกับเขาอีกเมื่ออลิสกลับไปเรก็ได้ดื่มอย่างหนักจากนั้นเขาก็ได้กลับมาที่บ้านจนถึงตอนเช้าหมาของเรนั้นได้เห่าจนเขาได้ตื่นและเขาก็ไปดูกล้องวงจรปิดและพบว่ามีใครคนหนึ่งกำลังใส่ชุดพรางและเข้ามาพังกล้องวงจรปิดของเขาเมื่อเรเห็นเขาก็ได้ถือปืนและขับรถไปที่กล้องวงจรปิดทันทีแต่เมื่อเขามาถึงก็ไม่เห็นใครแล้วและอยู่ๆก็ได้มีลูกธนูยิงมาทางเขาโชคดีที่เรนั้นหลบได้และเรจึงได้ตั้งหลักจากนั้นก็หันปืนไปทางที่ลูกธนูยิงมาและจากนั้นสถานการณ์ก็เงียบไปสักพักหนึ่งแต่แล้วอยู่ๆลูกธนูที่สองก็ได้ยิงมาและปักเข้าที่ไหล่ซ้ายของเรอย่างจังเรจึงได้รีบหักลูกธนูทิ้งและรีบวิ่งหนีไปที่รถแต่รถของเรมันกลับสตาร์ทไม่ติดอีกแล้วเขาจึงได้ตัดสินใจเดินกลับไปบ้านแต่ระหว่างที่เดินกลับบ้านอยู่นั้นเขาก็ได้เจอกับรถคันหนึ่งซึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเรก็ได้สงสัยว่ารถคันนี้อาจจะเป็นรถของคนร้ายเขาจึงได้ทำสัญลักษณ์ไว้ที่รถโดยการใช้กุญแจขูดจากนั้นเรจึงได้รีบกลับมาที่บ้านและได้เอาลูกธนูออกจากตัวของเขาพร้อมกับเย็บแผลเองและมาดูกล้องวงจรปิดเผื่อจะเจอเบาะแสของคนร้ายอีกแต่แล้วอยู่ๆเรกลับเห็นว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งวิ่งหนีอะไรบางอย่างทันใดนั้นชายที่ใส่ชุดพรางเขาก็ได้ลุกออกมาจากหลุมและได้วิ่งไล่ตามเด็กสาวไป เรได้รีบหยิบข้าวของทันทีและรีบออกไปเพื่อที่จะไปช่วยเด็กสาวคนนั้นแต่เมื่อมาถึงบริเวณที่เด็กสาวคนนี้วิ่งมาเรกลับไม่พบอะไรเลยแต่แล้วอยู่ๆก็ได้มีลูกธนูยิงมาทางเขาอีกแล้วครั้งนี้เลนั้นหลบได้แต่เลกลับสวนกลับไม่ได้เพราะชายคนนั้นใส่ชุดพรางและเลก็ไม่สามารถมองเห็นเขาได้เลยเรรู้เพียงทิศทางที่ชายคนนั้นอยู่เรจึงได้โยนกระป๋องสีไปและยิงปืนใส่กระป๋องสีทำให้สีนั้นมันสาดกระจายเต็มบริเวณผืนพร้อมกับกระเซ็นไปโดนชายที่ใส่ชุดพรางทำให้เขาสามารถมองชุดพรางของชายคนนั้นออกได้แล้วชายปริศนาไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไปเขาจึงเลือกที่จะวิ่งหนีซึ่งเรก็ได้ยิงปืนไล่หลังเข้าไปแต่ก็ไม่โดนจากนั้นเรก็ได้เดินตามเขาไปเรื่อยๆจนได้เจอกับแม่น้ำที่หนึ่งเรจึงได้ก้มหน้าลงไปเพื่อล้างหน้าล้างตาให้หายเหนื่อยและเรก็ได้เจอกับใครบางคนที่กำลังนอนหมดสติอยู่ข้างริมแม่น้ำนั่นก็คือเด็กสาวที่วิ่งหนีในกล้องเรรีบเข้าไปดูเธอโชคดีที่เธอนั้นยังไม่เสียชีวิตเรจึงได้อุ้มเธอมาเพื่อที่จะพาเธอกลับบ้านแต่แล้วมันก็ได้มืดก่อนเรจึงได้หาหลุมที่เขาไว้ดักจับสัตว์เพื่อให้พวกเขาทั้งสองคนเข้าไปหลบในหลุมนั้นก่อนรอจนถึงเช้าและเมื่อเรเจอหลุมแล้วเขาก็ได้กลับมาเพื่ออุ้มเด็กสาวลงไปในหลุมแต่แล้วเด็กสาวคนนั้นกลับหายไปแล้วทันใดนั้นเธอก็ได้พุ่งเข้ามาเพื่อโจมตีเรแต่เรก็พยายามอธิบายเธอไปว่าเขามาเพื่อช่วยเธอซึ่งเธอก็ยอมฟังและยอมลงไปในหลุมกับเรเรจึงได้ถามชื่อเธอแต่เธอนั้นพูดไม่ได้เธอจึงได้เขียนใส่พื้นว่าเธอนั้นมีชื่อว่ามอลลี่ส่วนในฝั่งของอลิสเธอก็ได้เอาหัวธนูที่เธอเก็บมาได้ในที่เกิดเหตุมาถามกับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นร้านขายอุปกรณ์ต่างๆว่าหัวธนูแบบนี้ลักษณะแบบนี้นั้นสามารถซื้อได้จากที่ไหนซึ่งชายคนนี้ก็บอกว่าสิ่งนี้น่ะเป็นอาวุธสมัยโบราณที่คนสมัยก่อนนั้นจะใช้ล่าสัตว์เพราะมันมีอานุภาพที่รุนแรงมากสามารถสังหารสัตว์ได้อย่างง่ายดายและในปัจจุบันนี้ถ้าจะหามันก็หาได้จากชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่าแซมมูฮัมหมัดชายคนนี้เป็นคนผลิตและจำหน่ายมันอลิสจึงได้เดินทางไปหาแซมที่แหล่งกบดานที่แซมนั้นอยู่แต่แล้วลูกน้องของแซมก็บอกว่าแซมไม่อยู่ที่นี่แถมชาวแก๊งก็ยังไม่พอใจที่อลิสมาหาแซมจึงได้ไล่ให้อลิสนั้นกลับไปแต่ก่อนที่อลิสนั้นจะกลับไปเด็กสาวภายในแก๊งก็ได้เดินเข้ามาหาเธอและได้ให้ข้อมูลกับอลิสว่าแซมอาจจะอยู่ที่บ้านพักของเขาอลิสจึงได้ไปที่บ้านพักของแซมตามที่หญิงสาวนั้นบอกมาจนมาถึงบ้านของแซมเธอก็ได้กดกริ่งและเมื่อไม่มีใครตอบอะไรเลยเธอจึงได้บุกเข้าไปภายในบ้านจนเธอได้ไปพบกับลูกธนูที่มีสลักว่า เอ็ม บี ซึ่งมันก็ตรงกับที่การสลักที่เธอเห็นอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ทันใดนั้นคลาวก็ได้เดินเข้ามาข้างหลังของอลิสและพาอลิสออกมาจากบ้านเพราะบอกว่าอลิสนั้นเข้ามาในบ้านคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแต่ตอนนี้อลิสนั้นเธอมั่นใจว่าชายคนนี้แหละก็คือคนที่ก่อเหตุแน่นอนซึ่งคลาวกลับแย้งว่าอาจจะเป็นน้องชายของเธอก็ได้นะเพราะมีเด็กคนหนึ่งถูกแจ้งว่าหายตัวไปหลังจากที่ทะเลาะกับวูฟเมื่อคืนก่อนทำให้อลิสก็เริ่มสงสัยว่าเป็นน้องของเธอแล้วเธอจึงรีบไปหาวูฟทันทีแต่วูฟก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านต่อมาเธอจึงได้รับแจ้งว่ามีชายสองคนซึ่งเขาไปแจ้งกับตำรวจว่าพวกเขาทั้งสองคนถูกเรยึดปืนไปสองกระบอกทำให้อลิสต้องไปเคลียร์เรื่องเรก่อนและได้ตรงไปที่บ้านของเรทันที ส่วนในฝั่งของเรและมอลลี่ทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาจนใกล้จะถึงบ้านแล้วและพวกเขาก็ได้ขอพักกันก่อนในระหว่างการพักเรก็ได้เล่าให้กับมอลลี่ฟังว่าเขานั้นมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งพร้อมกับเปิดรูปให้ดูและบอกว่าเธอหายตัวไปห้าปีที่แล้วจนเมื่อทั้งสองคนพักจนหายเหนื่อยแล้วพวกเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางต่อจนได้กลับมาถึงบ้านเรอย่างปลอดภัยเรจึงได้หาอะไรให้เธอกินพร้อมกับทำแผลให้เธอเล็กน้อยแต่ทันใดนั้นเองชายที่ใส่ชุดพรางกลับวิ่งเข้ามาภายในบ้านและเข้าจู่โจมทั้งสองคนโดยเรพยายามเข้าไปต่อสู้กับชายคนนี้แต่เรก็ไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้จนเรนั้นต้องไปกองกับพื้นจากนั้นมอลลี่เธอก็พยายามหยิบปืนขึ้นมาเพื่อยิงชายคนนี้แต่ก็ยิงไม่โดนและกระสุนก็หมดเปิดโอกาสให้คนร้ายเอาลูกธนูแทงเข้าไปที่ท้องของเธอและเธอก็ได้สลบไปซึ่งในเวลาเดียวกันอลิสก็ได้เข้ามาถึงบ้านของเรเธอก็ได้เข้ามาภายในบ้านของเรเพราะตอนเธอเรียกไม่มีใครตอบจนเธอได้มาเห็นสภาพของมอลลี่ที่กำลังโดนแทงและเธอก็ได้สลบอยู่ทันใดนั้นเองเรเขาก็ได้ลุกขึ้นมาเดินมาทางมอลลี่ซึ่งอลิสก็ได้เข้าใจว่าเรนี่แหละเป็นคนทำร้ายมอลลี่และกำลังจะยิงเรแต่เรก็พยายามอธิบายว่ามันมีคนร้ายอยู่ภายในบ้านและทันใดนั้นเองชายที่ใส่ชุดพรางก็ได้ตรงเข้ามาที่จะมาทำร้ายอลิสแต่ทันใดนั้นอลิสก็ได้เล็งปืนไปที่เขาซึ่งชายปริศนาคนนี้กลับทำสัญลักษณ์อะไรบางอย่างทำให้อลิสได้เห็นสัญลักษณ์เขาก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือสัญลักษณ์ที่วูฟชอบทำให้เธอดูจากนั้นอลิสจึงได้หันปืนไปทางเรและยิงทันทีเมื่อเรล้มลงอลิสจึงได้ตะโกนบอกให้วูฟนั้นรีบวิ่งหนีไปส่วนในด้านของเรเขาก็ได้ใช้วอเพื่อติดต่อขอความช่วยเหลือโดยการเรียกรถพยาบาลมาให้รับตัวมอลลี่ส่วนตัวเรเองเขาได้โทรหามอนโกอดีตภรรยาของเขาและคลาวในอำเภออีกเมืองหนึ่งเพื่อให้มาช่วยเขาเพราะจากเหตุการณ์ที่อลิสยิงเขาเขาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าถ้าเขาอยู่เมืองนี้ต่อไปเขาจะเป็นอันตรายมากกว่าเดิมในด้านของอลิสเธอได้พาตัวมอลลี่ขึ้นรถพยาบาลจากนั้นก็ได้ติดต่อหาตำรวจและลูกน้องของเธอว่าให้ปิดถนนทุกสายในเมืองของเธอและออกตามหาตัวเรให้เจอส่วนในฝั่งของเรโชคดีที่คลาวและมอร์โกได้เข้ามาช่วยเรออกไปได้ทันและตอนนี้พวกเขาก็หนีออกมานอกเมืองได้สำเร็จคลาวได้ไปหาหมอคนหนึ่งมาเพื่อให้หมอมาผ่าตัดกระสุนออกจากตัวของเรเพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปเรนั้นจะเป็นอันตรายซึ่งในตอนนี้เองเรก็ได้กล่าวขอโทษทั้งมอร์โกและคลาวว่าที่เขานั้นพูดไม่ดีกับทั้งสองคนซึ่งไม่นานหมอก็ได้มาพวกเขาจึงได้เอาเรขึ้นไปบนรถบ้านเพื่อให้หมอเข้าไปผ่าตัดแต่พอคลาวและมอร์โกออกมาจากรถพวกเขาก็ได้เห็นว่าวูฟนั้นอยู่แถวนี้คลาวจึงได้บอกให้มอร์โก้น่ะขึ้นไปบนรถและล็อกประตูซะจากนั้นเขาก็ได้ไปวิ่งไล่วูฟแต่วูฟมันก็ได้หนีไปได้และได้วิ่งอ้อมกลับมาที่รถบ้านจากนั้นก็ได้ขึ้นไปบนรถพร้อมกับไปเจอหมอที่กำลังผ่าตัดให้กับเรวูฟจึงได้ไปแย่งมีดที่มือของหมอและจับหมอเป็นตัวประกันคราวที่วิ่งไล่ตามวูฟมาจึงได้ขึ้นมาบนรถและจากนั้นก็ได้พูดเกลี้ยกล่อมให้วูฟมอบตัวซะและทันใดนั้นคลาวก็ได้อาศัยจังหวะที่วูฟเผลอเข้าไปชาร์จตัววูฟและสามารถจับตัววูฟเอาไว้ได้จากนั้นหมอก็ได้ผ่าตัดเรต่อจนเรนั้นได้ปลอดภัยส่วนอลิสตอนนี้เธอได้รู้แล้วว่าน้องชายของเธอนั้นโดนจับเธอรีบมาหาคลาวทันทีซึ่งคลาวก็บอกว่าน้องชายของเธอโดนจับในข้อหาพยายามฆ่าและตอนนี้อลิสเธอก็ต้องโดนสอบสวนได้เช่นกันเรื่องที่เธอนั้นยิงเร แถมคลาวก็ยังไม่อนุญาตให้อลิสเข้าไปเยี่ยมน้องชายของเธอด้วย จากนั้นคลาวจึงได้เข้าไปสอบสวนวูฟต่อ และวูฟก็ได้สารภาพมาว่า ตอนนี้เขาเป็นคนจับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแซมไว้ที่โรงนา เมื่อพวกเขาเข้าไปตรวจ พวกเขาก็ได้เจอแซมจริงๆ ซึ่งแซมก็คือชายคนที่ทำธนูโบราณนั่นเอง ส่วนเรื่องที่ไล่ตามมอลลี่ วูฟนั้นบอกว่าเขานั้นไม่รู้เรื่อง เพราะเขาไม่ได้ไล่ตามมอลลี่เลย และเขาก็ไม่เคยเห็นเธอทำให้อลิสและคลาวต้องออกสืบต่อว่าใครกันแน่ที่ฆ่าหญิงสาวคนแรกที่พบศพในป่า โดยสิ่งเดียวที่อลิสมีหลักฐานก็คือลูกธนูที่สลักว่า เอ็ม บี เขาจึงได้เอาลูกธนูนี้ไปถามกับแซมว่าแซมนั้นขายให้กับใคร แซมจึงได้บอกว่าเขาไม่รู้ชื่อและเขาก็ไม่มีใบเสร็จ แต่เขานั้นจำหน้าคนที่ขายให้ได้ แต่ที่สำคัญอาวุธที่เขาทำทุกชิ้นไม่มีการสลักชื่อนะตอนนี้มันกลายเป็นว่าหลักฐานทุกอย่างวูฟนั้นไม่ได้เป็นคนทำและวูฟก็ไม่ใช่คนที่ใส่ชุดพราง วูฟก็แค่จับตัวแซมไปขังไว้ที่โรงนาและเขาก็กลัวคนอื่นรู้ ส่วนการฆ่าคนและการไล่ตามหญิงสาวนั้นวูฟไม่ได้เป็นคนทำ มันทำให้พวกเขาทุกคนนั้นมืดแปดด้านโดยเฉพาะอลิสว่าคนร้ายน่ะรู้สัญลักษณ์มือของน้องชายของเขาได้ยังไง ส่วนในฝั่งของเรที่เขาฟื้นขึ้นมาก็ได้ถามกับอดีตภรรยาว่าตอนนี้วูฟโดนจับแล้วใช่ไหม แต่เธอก็ได้บอกกับเรว่าวูฟไม่ได้เป็นคนร้ายในเหตุการณ์ที่พวกเขานั้นเจอ ตอนนี้คนร้ายกำลังลอยนวลอยู่ ซึ่งเรเบิร์นเขาก็ได้สัญญากับตัวเองว่าเขาต้องจับคนร้ายด้วยตัวของเขาเอง และเมื่อการสอบสวนอลิสมาถึง เรเขาก็ได้กลับคำให้การและบอกว่าอลิสนั้นไม่ได้ยิงเขาทำให้อลิสรอดจากคดีนี้และไม่ถูกปลดออกจากการเป็นนายอำเภอ เมื่อเรื่องทุกอย่างจบลง เรเขาก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านพร้อมกับเก็บข้าวของ จนได้ไปเจอกับขวดวิสกี้สีแดงขวดหนึ่ง และเขาก็ได้นึกถึงความหลังในคืนนั้นก่อนที่ลูกสาวของเขาจะหายตัวไป วันนั้นทั้งคู่กำลังขับรถกลับบ้าน แต่แล้วเรกลับบอกว่าเขาจะแวะซื้อเหล้าสักขวดหนึ่ง ซึ่งเกวนก็ได้บอกกับพ่อเธอว่าถ้าพ่อเธอจอดรถซื้อแล้วก็เธอจะเดินกลับบ้าน เรก็คิดว่าลูกสาวน่ะพูดเล่นแน่ๆจึงได้จอดรถซื้อ จากนั้นเมื่อเขาซื้อเสร็จลูกสาวของเขาก็หายไปแล้ว และตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เจอลูกสาวของเขาอีกเลย มันทำให้เรโทษตัวเองเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ลูกนั้นหายตัวไปว่าเป็นเพราะเขา ตัดภาพมาในด้านของอลิส ตอนนี้เธอได้เข้ามาหามอลลี่ที่กำลังรักษาตัวอยู่ และเธอก็ได้เห็นที่คอของมอลลี่ มันมีรอยแผลเป็นประหลาดคล้ายๆกับศพแรกที่เธอเจอ และเธอก็มั่นใจว่าคนที่ไล่ตามมอลลี่ต้องเป็นคนเดียวกันกับที่ฆ่าหญิงสาวคนแรกแน่ๆ เธอจึงได้คิดที่จะออกตามหาหลักฐานเพิ่มเติม ส่วนในฝั่งของเร ตอนนี้เขาก็ได้เทเหล้าทุกอย่างที่มีในบ้าน เขาตั้งใจจะเลิกเหล้าทุกอย่าง จากนั้นเขาก็ได้เดินทางไปที่บาร์และจ่ายค่าเหล้าที่เขานั้นค้างเอาไว้ และเมื่อเคลียร์หนี้สินเสร็จแล้วเขาก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่บ้าน แต่แล้วเขากลับเจอรถคันหนึ่งที่เขานั้นเคยเจอกลางป่า เขาจึงได้ขับตามรถคันนั้นไป เมื่อรถจอดเรจึงได้รีบวิ่งลงไปดูข้างๆรถที่เขานั้นทำสัญลักษณ์เอาไว้ และเขาก็เจอสัญลักษณ์จริงๆ เขาจึงกำลังจะไปเปิดประตู แต่คนที่เปิดประตูลงมากลับเป็นชายแก่คนหนึ่งที่แทบจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว เรจึงได้บอกว่าหลายวันก่อนเขาได้เจอรถคันนี้อยู่กลางป่า และรถคันนี้ก็เคยช่วยเหลือเขาเอาไว้ เขาจึงอยากจะขอบคุณคนที่ขับรถคันนี้ ซึ่งชายแก่ก็ได้บอกว่าคงเป็นเพื่อนบ้านที่ยืมรถเขาไปและชี้ขึ้นไปบนเขา เพื่อเป็นการบอกว่าเพื่อนบ้านคนนั้นอยู่บนเขานั้น จากนั้นเรจึงรีบขึ้นไปบนบ้านหลังนั้นทันที มันเป็นบ้านที่ใหญ่มากเรได้แอบเข้าไปภายในบ้านและได้เจอกับใบประกาศเด็กหายมากมายหนึ่งในนั้นก็คือใบประกาศของเกวนเรได้เดินออกสำรวจบ้านเรื่อยๆจนได้เจอกับอะไรบางอย่างที่กำลังโดนผ้าคลุมเอาไว้ซึ่งเรก็พยายามเปิดมันออกแต่ทันใดนั้นเรก็โดนใครบางคนตีจากด้านหลังจนเขานั้นกำลังจะสลบไปแต่ก่อนสลบเรก็ได้เห็นหน้าชายคนร้ายลางๆซึ่งคนคนนั้นก็คือหมอที่ผ่าตัดกระสุนให้กับเขานั่นเองจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ในด้านของอลิสเพราะหลังจากที่เห็นรอยแผลของมอลลี่เธอจึงอยากเห็นผลชันสูตรศพซึ่งพยาบาลก็ได้แจ้งว่าตอนนี้หมอใหญ่น่ะไม่อยู่ซึ่งหมอใหญ่เขาก็มีชื่อว่าบูนเขาก็คือหมอคนเดียวกันกับที่ผ่าตัดกระสุนให้กับเรหมอคนนี้นั้นไม่อยู่ตอนนี้ทำให้เธอได้เข้าไปภายในห้องของหมอและได้เจอกับรูปถ่ายรูปหนึ่งเธอจึงได้ถามไปว่าเด็กผู้หญิงที่อยู่ในรูปถ่ายกับหมอนี่ใครซึ่งพยาบาลก็บอกว่าลูกสาวของหมอเมื่อหลายปีก่อนเธอถูกคนเมาขับรถชนและลากให้ไปตายภายในป่าแต่แล้วอลิสเธอก็ได้สังเกตเห็นว่าสร้อยคอที่อยู่ในคอลูกสาวของหมอบูนนั้นมีคำสลักว่า เอ็ม บี ทำให้เธอนั้นรู้ได้ทันทีว่าคนที่เป็นคนร้ายอาจจะเป็นหมอบูนเธอจึงรีบเดินทางไปที่บ้านของหมอบูนทันทีซึ่งก็อยู่บนเขาเป็นหลังเดียวกันกับที่ตอนนี้เรนั้นอยู่เธอและลูกทีมของเธอได้บุกเข้าไปภายในบ้านของหมอบูนและได้ไปเจอกับใบประกาศจับคนหายมากมายหนึ่งในนั้นก็คือลูกของเรหรือว่าเกวนนั่นเองอลิสรีบนำเรื่องนี้ไปบอกกับเรทันทีแต่เมื่ออลิสมาถึงบ้านของเรเธอก็พบว่าเรนั้นไม่อยู่บ้านแล้วเพราะตอนนี้เรกำลังโดนหมอบูนจับขึ้นไปบนภูเขาและกำลังโดนล่าหมอได้แก้มัดให้กับเรและบอกให้เรน่ะวิ่งไปซะเพราะหลังจากที่เรวิ่งไปหมอจะทำการออกล่าเรนั่นเองและเขาก็ทำเพื่อความสนุกสนานเรที่ได้ยินดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งอย่างสุดชีวิตพร้อมกับพยายามเปิดหลุมดักสัตว์ที่เขานั้นทำเอาไว้ส่วนในฝั่งของอลิสที่กำลังอยู่ในบ้านของเรเธอก็ได้ยินเสียงหมาของเรนั้นเห่าภายในห้องกล้องวงจรปิดเธอจึงได้เข้าไปดูและเธอก็ได้เห็นภายในกล้องว่าตอนนี้เรกำลังโดนชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดพรางไล่อยู่เธอจึงรีบไปที่นั่นเพื่อช่วยเรส่วนเรหลังจากที่วิ่งมาสักพักเขาก็ได้เปลี่ยนแผนมาเป็นดักจับคนร้ายแทนและเมื่อคนร้ายที่ใส่ชุดพรางวิ่งมาทางเขาเขาจึงได้ดักอัดชายคนนี้จนน่วมจากนั้นเขาจึงได้ถอดชุดพรางของชายคนนี้ออกและพบว่าคนคนนี้คือหมอบูคนที่ช่วยชีวิตเขาก่อนหน้านี้เรจึงได้ถามหมอไปว่าทำแบบนี้ทำไมทำไมต้องฆ่าลูกสาวของเขาพร้อมกับเด็กคนอื่นๆด้วยซึ่งหมอก็ได้พูดไปว่าทำไมชายขี้เมาแบบนายต้องมีชีวิตที่ดีแต่คนที่เป็นพ่อแสนดีแบบฉันกลับต้องสูญเสียลูกสาวไปและตั้งแต่วันที่เขาสูญเสียลูกสาวไปเขาก็ได้ออกตามหาว่ามีบ้านไหนบ้างที่พ่อแม่นั้นขี้เมาและมีลูกสาวอายุไล่เลี่ยกับลูกสาวของเขาเขาจะออกไปจับเด็กสาวคนนั้นทันทีและฆ่าพวกเขาทิ้งเมื่อเรได้ยินดังนั้นเขาจึงได้แค้นหมอเป็นอย่างมากและเขาก็รู้ดีว่าตอนนี้ลูกสาวของเขาคงไม่รอดแล้วเขาจึงจะลงมือฆ่าหมอคนนี้ไปซะแต่แล้วอยู่ๆอลิสก็ได้เข้ามาข้างหลังและก็พยายามห้ามเรเอาไว้ แต่เรนั้นก็ไม่ฟัง เรได้จับหมอไปที่หลุมดักสัตว์และบอกกับหมอไปว่าหลุมนี้เขาสร้างมานานแล้วแต่ก็ยังไม่เคยใช้เลย เพราะเขาไม่อยากฆ่าสัตว์แต่ว่าหมอน่ะเป็นข้อยกเว้นก่อนที่จะผลักหมอลงไปในหลุม ซึ่งพอหมอตกลงไปเขาก็ได้โดนเหล็กแหลมที่อยู่ภายในหลุมแทงจนเขานั้นต้องทรมานและใกล้จะเสียชีวิต เรจึงได้หันกลับมาบอกกับอลิสว่านี่คงเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกันที่อลิสจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เหมือนกับที่เขากลับคำให้การว่าอลิสน่ะไม่ได้ยิงเขานี่คงหายกันแล้วอลิสที่ได้ยินดังนั้นจึงยอมช่วยเรและได้เดินเข้ามาปิดหลุมที่เรทำเอาไว้ เพื่อให้หมอนั้นตายอยู่ภายในนั้นอย่างทรมาน และเมื่อสถานการณ์และเรื่องราวนี้ผ่านไป หมอบูก็ถูกตั้งข้อหาและโดนหมายจับ แต่ตอนนี้พวกเขาก็ยังตามหาหมอไม่เจอ ส่วนเรก็ได้มาจัดงานศพลูกสาวของเขาเกวนพร้อมกับหมอโกและคลาว ส่วนมอลลี่เธอก็ได้ฟื้นขึ้นมาและมาร่วมงานศพเช่นกันเมื่อจบงานศพแล้วเรเขาก็ได้เข้ามานั่งดื่มอยู่คนเดียว จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องล่าเงียบเลือดเย็น ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ หกจุดสอง คะแนน และในด้านของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ